ดับเบิลยู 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 S Amulet เสนอรายการตำนานพุทธคุณ เรื่องเล่าพระเกจิอาจารย์ดัง วัตถุมงคลสุดขลัง นำเสนอโดยอาจารย์ชาติ ราชครู สาธุสาธุ ณพุทธัง เทพรัญจวนปั่นป่วนจิต ณจงงง โมจังงัง พุทธหลงไหล อ่อนละทวยไปทั้งกายา ทาเท้าพระยาเสนารักใคร่ ยะ หญิงสาวแก่แม่ไม้ ร้องไห้มากอดรัด มัดสวาทติด พิษสวาทจับใจ หลงไหลแนบเนื้อ โมธัมมัง เห็นหน้ากูอยู่นิ่งมิได้ ร้องไห้มาหากู สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน พบเจอกันเป็นประจำในรายการตำนานพุทธคุณ ผมอาจารย์ชาติ ราชครู ทนายหน้าเก่าคนเดิม มาเสนอเรื่องราววัตถุมงคล อันทรงคุณวิเศษซึ่งได้รับการอธิษฐานจิต สร้างเสกปรกปลุกเสกจากหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ท่านผู้รู้เวทวิทยาอาคม นำมาเผยแพร่ให้ท่านได้รับรู้รับทราบเป็นประจำ สำหรับในคลิปนี้อันเนื่องมาจากว่า ผมนำบรรดาวัตถุมงคลไปเลี่ยม เลี่ยมใช้ประจำเดือนนี่แหละครับ ก็นำเอาลูกอมของสองสำนักไปเลี่ยมด้วย พอไปเลี่ยมเสร็จแล้วก็เออนึกได้อยากทำคลิปให้คุณผู้ชม คุณผู้ฟังได้ทราบกัน หนึ่งในของวิเศษที่เป็นลูกอมที่นำไปเลี่ยม หนึ่งก็คือลูกอมผงนางอกแตก ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อชูเตชะธัมโม แห่งวัดทับชุมพล จังหวัดนครสวรรค์ แล้วก็อีกหนึ่งก็คือลูกอมณนางล้อมหรือว่าณนางรุม ณนางอ ของหลวงพ่อเงิน ขันติโก แห่งวัดถ้ำน้ำรุ่งสว่าง จังหวัดราชบุรี หลวงพ่อชูนี่ท่านยังทรงสังขารเป็นพระหนุ่ม ก็ไม่ได้หนุ่มแล้วล่ะครับ เป็นพระที่เรื่องเวทวิทยาอาคม เหตุเพราะว่าท่านชอบศึกษาเล่าเรียน ตำรับตำราต่างๆ ท่านเป็นศิษย์ครู ศิษย์พระถึงสิบสองสายวิชาด้วยกัน สิบสองสายวิชานะคุณนะ ฟังไม่ผิดนะ แสดงว่าท่านคงแก่เรียน โอ้ ท่านเรียนมาหมดในสายวิชาของหลวงปู่ทองวัดลาดโยธา หลวงปู่สุข วัดปากคลอง หลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูง สายราชสำนักกัมพูชาท่านก็เรียน โอ้ เยอะแยะมากมายเลย ท่านสร้างลูกอม เป็นลูกอมผงนางอกแตก อ้าว ดีอย่างไร ดีขนาดที่ว่าอาจารย์ชาติ ราชครู ต้องเอาไปเลี่ยม ไปเลี่ยมไม่ใช่ไปเลี่ยมทองนะ ไปเลี่ยมเลดไว้ใช้ นี่เป็น ลูกที่สามแล้วมั้งที่ผมมาไปเลี่ยม อ้าวแล้วสองลูกไปไหน <laughs> เล่าให้ฟังก็ได้ อ่าลูกแรกเอาไปเลี่ยมอ่ามีคนขอเช่าบูชาไป อาจารย์ชาติใช้ลูกอมหลวงพ่อชูเห็นอ่าผมขอลูกในเอวอาจารย์ชาตินี่แหละ ที่อาจารย์ชาติพกติดตัวนี่แหละเออ อยากได้ก็ให้ไป ลูกที่สอง พระท่านจะสร้างพระขุนแผนเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนหลวงพ่อชูเลยเออพระท่านจะสร้างพระขุนแผน ผมก็มีลูกอมหลวงพ่อชูติดไป ก็เลยเอาไปถวายท่านนะ ให้ท่านคุลี ขอขมาแล้วก็คุลีตำผงใส่ในพระขุนแผนนะวัดไหนไม่บอก เนี่ยนี่เป็นลูกที่สามแล้วคิดว่าเดี๋ยวก็คงอยู่กับผมไม่ไม่ถึงปีคงมีคนมาเอาไปอีกนะเพราะประสบการณ์เยอะแยะมากมายคนเอาไปใช้ก็ต่างมีประสบการณ์ ลูกอมนางอกแตกหลวงพ่อชูวัดทับชุมพลเป็นลูกอมผงที่ ท่านสร้าง ท่านลบถมผงเองเป็นผงนางอกแตกโอ้ครึ่งบาทพระเลยละครับ ผสมผงเมตตามหาเสน่ห์ร้อยแปดพันเก้าชนิด ผงนางอกแตกนะแล้วก็ผงวิเศษมากมาย ปั้น ปั้นแล้วก็มีตะกรุดนะคุณไม่ใช่ลูกอมเปล่าๆนะครับลูกอมลูกอมเนี่ย มีตะกรุดนางอกแตกแล้วก็ลูกอมก็ห่อหุ้ม เออท่านก็พิถีพิถันทำนะ แล้วคุณดูเคล็ดลับของท่านนะหลวงพ่อชูวัดทับชุมพลเนี่ย ยังไม่แก่นะคุณดูเคล็ดลับท่านนะคืออะไรทราบไหมฮะ คือตะกรุดเนี่ย ส่องทะลุอ่ามันต้องส่องทะลุอยู่แล้ว ตะกรุดเนี่ยส่องทะลุแล้วก็ พอกด้วยผงนางอกแตกเป็นเคล็ดลับว่าเนี่ย นางอกแตกส่องทะลุเลย นี่ลูกอมท่านถึงได้ขลังขลังด้วยผง ขลังด้วยพระเวท ขลังด้วยการปลุกเสก ขลังด้วยเคล็ดวิชาเออนี่นี่นี่ ขลังด้วยเคล็ดวิชานางอกแตกก็ต้องส่องทะลุอกนางแยกแตกออกมาให้เห็นเห็นกันเลย เรียกรูปเรียกนามได้ ชัดเจนได้แรงมากเลยทีเดียวแล้วครับแบบนี้นะ เออนี่เขาก็เขียนไว้นี่นะเออเขียนตะกรุดนางอกแตกใส่กลางลูกอมส่องเห็น มองทะลุเป็นอุปเทว่าหัวใจนางอกแตก ได้เกิดขึ้นในลูกอมนางอกแตกนี้ รักใคร่ชอบพอใครไม่เห็นหน้าเขาอยู่ไม่ได้ ร้อนหล่นดังอกแตกอกแยกออกจากล่าง อยากมาหามาพบหน้า เป็นมหาเสน่ห์ชั้นยอดมหาเมตตาชั้นสูง มหารักชั้นครู มหาหลงงวยงงคลั่งไคล้ไหลหลง อุปเทศการใช้นี่ บอกไปคล้ายชี้โพงให้กระลอกเอาเหรอแต่ไม่บอกก็ไม่ได้คนที่ได้ไปจะไม่รู้ว่ามีของดีติดตัว ผงนี้ไม่ต้องขูดไม่ต้องฝนเพราะท่านเสกให้แข็งเป็นลูกดิน ได้ไปต้องรับเลี้ยงนี่เป็นมาตรฐานพระ หรือว่าวัตถุมงคลทางสายเสน่ห์ได้ไปต้องรับเลี้ยง นี่หลวงพ่อชูวัดทับชุมพลลูกอมนางอกแตก ลูกที่สามและอาจารย์ชาติ ไม่ไม่ได้ใช้เปลืองเลยเออมีคนมาขอแล้วก็ถวายพระไป อ่าของหลวงพ่อชูวัดทับชุมพลปัจจุบันท่านยังทรงสังขารอยู่ เสกวัตถุมงคลได้เข้มขลัง ใครใช้ ก็ต้องรู้แล้วครับว่ามีประสบการณ์จริงๆ ทีนี้มาดู ครูบาอาจารย์อีกองค์หนึ่งท่านสร้างลูกอมเอาไว้อ่านี่องค์นี้ก็เด่นนางอกแตกเหมือนกันขึ้นชื่อลือชาทางด้านคงกระพันชาตรีอย่างที่สุด องค์นี้นะบูโอ้โหเก่งเลย แต่พอมาทำเรื่องเมตตามหาเสน่ห์ โหนี่ก็ลุ่มลึกลึกจริงๆลุ่มลึกเหมือนคงกระพันชาตรีเขาถึงบอกว่าพระที่ทรงอำนาจจิตเนี่ย จะให้แข็งก็แข็งดุจเหล็ก จะให้อ่อนก็อ่อนเป็นขี้ผึ้งโดนเทียนโดนไฟลนเลยทีเดียวครับ นี่ผมกำลังพูดถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุพจน์จันทูประโมแห่งวัดศรีทรงธรรมอืมท่านสร้างลูกอมเอาไว้นะวันนี้ก็เลยถือโอกาสนำมาเทียบเคียงกับหลวงพ่อชูวัดทับชุมพล ลูกอมหลวงพ่อสุพจน์เนี่ยชื่อว่าลูกอมเทพลันจวน ชื่อเทพลันจวนนะความหมายนี่โอ้โหลึกซึ้งมากมาย มีวงเล็บด้วยลูกอมนี้ชื่อว่าเทพลันจวนหรือว่า พระลอตามไก่อ่า วิชาคงกระพันเนี่ยหลวงพ่อสุพจน์ถือว่าท่านเก่งพิสูจน์มาแล้วนักต่อนักเลยนะว่าคงกระพันชาตรีอย่างที่สุด ถ้าท่านจะมาทำเป็นวิชาทางด้านเมตตามหานิยมนะวันดีคืนดีท่านเสกปลาทูป้อนสุนัขป้อนแมวแล้วจับมันให้กินนมกันมันก็กินไม่หนีไม่ร้องไม่เห่าไม่ดิ้นไม่รนอะไรทั้งนั้น อ๋อนี่ท่านมาวิชาพวกนี้มีจริงเป็นโลกียญาณ วิชาทางด้านเมตตาเนี่ยนะครับ ไม่แปลกไม่สำคัญอะไรหรอก พอเรียนเอาไว้เชื่อขนมเขากินได้นี่ <laughs> ท่านว่าอย่างนี้ วิชาเมตตาเรียนเอาไว้ พอเชื่อขนมเขากินได้เท่านั้นน่ะ หลวงพ่อให้ศิษย์ซื้อดินสอพองมาสิบกิโล ท่านเขียนยันมหาหลงเทพรัญจวน ปั้นผง นะลบถมแล้วก็ปั้นเป็นแท่งดินสอพอง ผสมผงว่านผงทำพระ ปั้นออกมาเป็นลูกอมกลมๆ ท่านให้ชื่อว่าลูกอมเทพรัญจวน ให้เด็กวัดตากบนสังกะสีเต็มลานวัด พอแห้งดีแล้ว เด็กใกล้วัดนึกว่าท่านปั้นกระสุน <laughs> ท่านปั้นลูกหนังกระติกเนี่ยว่าง่ายๆ ก็เอาไปลองใส่ง่ามหนังกระติกยิง ยิงไก่วัดผลคือไก่ตกใจ ไก่มันโดนหนังกระติกเนี่ยตกใจแล้วครับ โดนลูกกระสุนเนี่ยนะ ผลคือไก่ตกใจดิ แต่ว่าวิ่งร้องเสียงดังสักพักไก่ตัวเดิม เดินตามเด็กวัดต้อยต้อยต้อย จะกลับบ้านก็ตามหลังไป ไล่ก็ไม่หนี ทั้งที่เป็นเวลาเย็น ไก่ต้องจับคอนหาที่นอนตามนิสัยซะแล้ว แต่ไก่ตัวนี้กลับตามเด็กวัดไปไกลถึงบ้านเด็ก พ่อเด็กผิดสังเกต เอ๊ะ ไก่หลวงพ่อนี่นะ ก็อุ้มไก่มาคืนหลวงพ่อเข้า ท่านเห็นไก่ท่านก็ร้องทักว่า โดนมนเทพรันจวนเข้าแล้วสิมึง ไก่วัดนะ <laughs> เออ โดนมนเทพรันจวนเข้าแล้วสิมึง สืบสาวราวเรื่องก็ได้ความตามข้างต้นเนี่ย ท่านก็ลูบตัวไก่ไปมาสองสามที แล้วก็ปล่อยไป มันก็บินไปจับคอนนอนเหมือนเดิม เหตุนี้คนข้างวัดจึงเรียกขานลูกอมเทพรันจวน ของหลวงพ่อสุพจน์ว่าลูกอม พระลอตามไก่ พระลอตามไก่ เออ ขนาดมีเสน่ห์ว่าไก่ตามไปถึงบ้านเนี่ย ลูกอมเทพรันจวนของหลวงพ่อสุพจน์เนี่ยดีทั้งด้านเมตตามหานิยม ค้าขายก็ดี มีคนรักมีคนเมตตา อยากจะมาซื้อแต่ของร้านเรา ใช้ทางเสน่ห์เมตตามหารันจวน ก็ติดตาตรึงใจใช้ได้ตามถนัด เออ เป็นไง เป็นไง ของดีแบบนี้นำมาให้คุณได้รู้กันทั้งสองวัดเลย หนึ่ง ลูกอมเทพรันจวนหลวงพ่อสุพจน์ สอง นางอกแตกมีตะกรุดสอดของหลวงพ่อชูวัดทับชุมพล ปัจจุบันที่ทำคลิปเนี่ยนะครับ แหมเสียดายมาก พระเดชพระคุณหลวงพ่อสุพจน์ท่านละสังขารไปแล้ว เจ็ดสิบกว่าเองนะ ละสังขารไปแล้ว หลวงพ่อชูท่านยังอยู่ อ้าว ของดีสองอย่างสองชนิดนี้ที่นำมาให้คุณได้รับรู้รับทราบกันว่า ลูกอมเทพรันจวน พระลอตามไก่ หนึ่ง ลูกอมนางอกแตก หนึ่ง ของสองยอดพระเกจิอาจารย์ คือท่านคล้ายกันนะ เหนียว สายเหนียว สายแข็ง สายครูคล้ายกัน พอมาทำของเมตตาก็โอ้โห คุณวิเศษ ล้ำลึกมากนะ ทั้งสองลูกอมเนี่ยเป็นของดีประจำคลิปนี้ที่อยากจะแนะนำให้คุณได้รู้จักกันครับ ถ้าอยากจะได้ของดีแบบนี้คุณกรุณาชมคลิปต่อไปให้จบ ในตอนท้ายของคลิปจะมี คิว อาร์ Code กับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมา เพื่อติดต่อสอบถามได้โดยสะดวกครับ ก่อนจากขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจง สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจจัง พุทธังรักษา ธัมมังรักษา สังฆังรักษา ศัตรูบีทาวินาศสันติ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ